อุ้ยโอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไร
เนี่ยครับมือยังค้างอยู่
นี่ ตัดขาดแล้วหยุดเองด้วยเป็นไง
หยุดเองเลย
มาจัดการให้
อันนี้พี่เขาเตรียมของแข็งไว้ให้ลอง
ไม่ผมเห็นคลิปฝรั่งมันทำได้
ใช่ทำได้อยู่แล้วพี่
เออเนี่ย
แต่แค่แบบเหนื่อยคนตัดหน่อย
ถ้า
อันนี้ใช้เป็น
ดีกว่า ดีกว่าหินเจียพวกนี้อยู่มั้ง
FHX อ๋อดีกว่าหินเจียแน่นอนพี่ถ้าพี่ใช้หินเจียอยู่ใช้ตัวนี้ดีกว่า
เออถ้าหินเจียโอ้โห แต่ไอ้หินเจียนะโอ้โหหมดไปหลายใบอยู่นะอย่าว่าไป
จริงเหรออันนี้พี่ใช้หินเจียตัดเหรอโอ้
เออ นี่แก๊ส
แก๊ส
แก๊ส <laughs> ไม่แล้วปะแล้วถ้าไม่ใช้แก๊สพี่ใช้อะไรตัดหินเจีย
เออเนี่ยตัดเนี่ยแก๊สหมดเลยเนี่ย หินเจีย
โอ้โห
นั่นแหละเนี่ยพวกเนี้ย
อ่ะพี่ลองเลย
แก๊สหมดเลยเนี่ยเละ
อันนี้วิธีการใช้งานอย่าพึ่งนะพี่เดี๋ยวนิ้วผมขาดอันนี้ก็ตัวนี้มันจะดึงออกมาก่อน
หมดกัน
อ๋อ
ดึงออกมาเพื่อปอดึงให้หน่อยดิ
ตีนผีอะ
ดึงไม่ดึงตีนผีเนี่ยดึงให้มันยาวขึ้นมาหน่อย
อ๋อ
ดึงตีนผีออกมา
ดึงออกมา อ่ะนั่นแหละใช่ใช่อ่ะ
ไอ้ตัวนี้ก็ผ่านศึกมา
เนี่ยมันตอนนี้ดึงได้
ยาวนั่นถอดแล้ว <laughs> เอาแค่แบบระยะยันอ่ะ ก็
ไอ้ตัวนี้ก็ผ่านศึกมาเยอะเหมือนกันเนี่ยโอ้จากรอยจับ
อ๋อ แน่นอนพี่
เนโม่เหรอ
<laughs> ทุกตัว demo ครับ demo
โอ้
บีบปุ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปให้มันล็อก
ก็พี่ก็จัดระยะเดี๋ยวพอเอาลงพอกด แค่นี้ก็พอโอเค
โอเคมันก็จะล็อกแล้ว
แล้วก็เวลานี้ก็เอาตัวนี้ยันแล้วก็ตัดเลยพี่
ยัน
อ๋อ
นี่พี่
อ๋อ
คืออย่างนั้น
ใช่
พัก
มันจะเป็นตัวยันอย่างนี้
เอาตัวนี้เป็นพักไว้เลย
เนี่ยโอเค
ประมาณนี้
อ่ะ
เป็นพักมือไว้เลยงั้นแหละ
จับให้มั่น
<laughs>
ในแบบไหม
ที่ผมให้พี่ตัดเองเพราะพี่น่าจะแรงเยอะกว่าผมอะ <laughs> เพราะดูแล้วใช้แรงเยอะ
เอออะไรละ แล้วแต่เลยเอาเหลี่ยมก็ได้
ก็โยกไปเรื่อยๆมันก็จะกินเร็วขึ้นด้วย เหมือนแบบเรา ช่วยมันอ่ะมันจะได้กินเร็ว
ได้ไหมหาได้ไหมได้ใช่ไหม
ไม่หนักด้วย
ไม่ได้เหรอ
สบายกดอย่างเดียวแล้วก็คอยขยับมันไปเรื่อยๆ
ไม่ช่วย
อย่างนี้สบาย พักได้เปลี่ยนมุมอะไรก็ได้
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแล้วมึงก็เหนื่อย
<laughs>
เรื่อยไม่เหนื่อยแล้วคนเนี่ยไปก่อนเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่เรื่อยไม่เหนื่อย
มันไม่ได้แรงขนาดนั้น
นะ
แรงกระแทกน้อย
ไปเรื่อยๆ
มันไม่ได้กระแทกใช่ไหมเอาอีกฝั่งหนึ่ง
ไปเรื่อยๆ มันไม่ได้กระแทก
เดี๋ยวไปฝั่งได้ใช่ไหม
ไปเรื่อยๆ ครับผม
ได้เหมือนกันครับ
ถ้าตีนผีมันสั้นไปพี่จะขยับอีกก็ได้นะ
อ๋อขยับตีนผีได้
ใช่ขยับเข้าขยับออกเอาที่พี่ถนัดอ่ะ
เหลี่ยมเดิมนี่แหละหากินเหลี่ยมเดิมเนี่ยโอ้โหมึงจะแทนที่จะตรงๆหน่อยคัน
<laughs> แต่ถ้ามันยันอ่ะมันจะตรงถ้าเราไม่ยันอ่ะมันจะไม่ตรง ก็ได้อยู่ นั่นแหละที่ต้องช่วยมันจะได้ไปเร็วขึ้น
โอ้
อุ้ยโอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไร หักเหรอหักมีใบเปลี่ยน
ไม่หักไม่หัก
ไม่หักเหรอ
ยังอยู่ร้อนอยู่นะเนี่ย
ร้อนพี่ <laughs> ระวังต้องระวังยังอยู่ใช่ไหมแค่ชน โอเค
อ๋อ มันไม่มีใบยาวกว่านี้พี่
มีอันนี้มันใบ6 นิ้ว แต่ผมไม่รู้ว่าไง มี6 กับ 9
กลับด้าน
ไอ้นี่หกใช่ไหม
ใบนี้6
เออ
แล้วก็กลับด้าน
ใช่
มันใช้งานได้จริงเหรอ
เอาหลังรถไฟป่ะ
รางรถไฟดีกว่ามั้ง
จริงๆอันเนี้ย
ไม่เอาให้ขาดเอาให้ขาดตัดต้องให้ขาด
จริงๆอันนี้เขาเอาใช้งานกู้ภัยตัดแคสซีรถ
อ๋อ
ใช่แต่ใบอ่ะอันเนี้ยมันจะเป็น6 นิ้วแล้วก็มี9 นิ้วแล้วก็มี 12 นิ้ว
อ๋อ เออ
อันนี้มันแล้วแต่งานพี่เลย
เอ๊ะผมมีใบเก้าป่ะ
มี9 เหรอ
เดี๋ยวนะ
ไม่แน่ใจ
ต้องสั่งให้มันขาด อย่างนี้มันจะ
แล้วก็อันนี้ใบมันเป็นคาบา ใบฟันคาบา
อ๋อไอ้ใบหนึ่งมันใช้ได้นานไหม
ขึ้นอยู่กับงานพี่
เหรอ
ขึ้นอยู่กับงานแต่ใบละ109 บาท
100 กว่าบาทนะ
ใบเนี่ยนะ
ใช่
ก็ได้อยู่นะ
ใบละ100ก็แพ็คหนึ่ง5 ใบอ่ะ แพ็คหนึ่ง5 ใบก็540รวมแวต
ไม่เท่ากัน
ไม่ได้
เท่ากันน่าจะไซส์เดียวกัน
เหลี่ยม
เอาตีนออกไหมตีนขยับตีนไหม
มันต้องเอาไอ้นี่จำอ่ะ
ขยับเข้าไปข้างในนี่ก็
เออ
แล้วก็พี่บีบ
กดตรงนี้
ตีนผี
ระวังร้อนนะระวัง
แล้วก็ดึง
ตีนผีมันไอ้นี่ตีนผีมัน
เทียบ
เอา
สั้นไป
ดันเข้าไป ได้ไหม
อาจจะต้องแบบเหลี่ยมนี้พี่ให้มัน
ไอ้ลอง
ให้ตีนผีมันแน่น
งั้นมันจะโดนถีบ
ใช่
อ๋อ
ไป
เฮ้ยอย่าไปเล่นไปเอาแบบนี้
เออ ต้องระวัง ที่ผมบอกว่าถ้าไม่เอาใบยาวมาเพราะกลัวมันจะยาวชนอ่ะ
แต่ใบยาวน่าจะดีกว่า
เพราะว่า
ตัดชับเดียว
มันโดนกลางพอดีไง
ใช่
แล้วต้องให้ยาวออกมายาวออกมาข้างนอกเลยอันนี้ใบมันสั้นไป
มันจะโดนกลาง
แต่มีพี่มียาว9กับยาว12อ่ะ
ระวังระวังระวังไม่ล้ม
ไหวไหม
ใบเริ่มไม่เข้าแล้ว
ไม่เข้าแล้วเหรอไม่เข้าก็มีอีกใบหนึ่ง แต่ก็เนี่ยแหละประมาณเนี้ยพี่
เอาให้ขาดเอาให้ขาด ส่วนใหญ่ผมใช้พวกนี้ตัดแก๊สเกิดเป่าเป่าปวด้ปวดปวด
โอ
ดวงนี้เนี่ยอย่างใช้มากเลย ซื้อ1,000 กว่าบาทใช้ไม่ได้จริง
ใช้น้ำหล่อเย็นช่วยหน่อย อันนี้จบพี่แล้วก็รับประกัน3 ปีด้วย
3 ปีใช่ไหม
คือตัวเครื่องรับประกัน2 ปีอีกปีหนึ่งพี่ไปแลกคะแนนลงเพิ่มบวก1 ปี แต่ของเราเป็นศูนย์ซ่อมก็ซื้อที่เราส่งซ่อมที่เราได้เลย มีอะไร เนี่ยปอเอาน้ำนมช่วยหยอด ใบมันจะได้ไม่ไหม้
ดีกว่าเยอะ
มีมาเยอะเลย
ถ้าไปน้องโบมใช่
ดีนะ
ดีกว่าเยอะ ตัดได้ตรงใช่ไหม
ไม่ตรงไม่ตรงพอแล้ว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 เสียเวลาเสียเวลาไปแล้ว
ประมาณนี้แหละ
ค้อนเอาค้อน
เออ
จามเอา
เอาค้อนตีเอา
แต่
เพราะ
แม่นี่
ถ้า
ว่ามันไม่ตรงแต่ว่า
หยอดนาทีอะไร
ไม่เราไม่ได้ตีเส้น
ถ้างานลักษณะนี้ผมแนะนำ9 นิ้ว มัน <laughs> จะได้ข้ามออกไปเลย
9 นิ้ว ถ้ามันข้ามไปมันจะไม่มีไอ้นี่ไงโอเคเนี่ยจบข่าวตัดต้องตัดให้ขาด
ก็ดีกว่าแก๊สอ่ะ
ไม่ถ้าเราขีดเส้นนะจะได้อยู่นี่เราไม่ได้ขีดเส้น
<laughs> ใช่
เราโม่ไปไอ้เจ๊
ใช่ นี่
โอเคจบข่าว
อันนี้รอยก็จะประมาณนี้
โอ้ได้ถ้าอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาหรอก
ประมาณนี้ <laughs> โอเค
M12 ตัดได้ไหม
M12 เหนื่อยพี่
เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยผมจริงๆผมมี M18 ตัวเล็กแต่ว่าเหนื่อย
ข้ออ้อยได้ไหมถ้า M12 ข้ออ้อยได้ไหม
<laughs> เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยถ้า M12
ใบเดียวกันใช่ไหม
ใช่ก็เอาใบนั้นใส่
รอวะ
ลองได้ลอง
จะลองกำลังก็ได้
วัดพลังดู
ดูรีวิวแล้ว
ทำกันบ้านมาเยอะอันนี้
โอ้ยไม่ได้หรอก
ทำการบ้านมาแล้วนะ
ไอตัวนั้นน่ะดิหาใครเอาไม่ได้เนี่ยไอตัวเนี้ย
ไหนพี่ แล้วก็ใส่แบตก้อนเดียวกันได้เลย นี่ตัดเหล็กฉาก
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกไอตัวแค่นี้พอแล้ว
ถ้าเหล็กฉากสบายใจกว่าเยอะ <laughs> แต่ถ้าตัดไอบีมเนี่ยปอแนะนำฟันแบบหยาบๆให้เขาหน่อยเพราะว่ามัน
ติดขา
ได้
จะได้กินเยอะคลายเสร็จ
โอเค
มันจะกินเยอะกว่านี้
ใบ 9 นิ้วแล้วก็เป็นอะไรนะ
เป็นคาบาย
เป็นทาบะ
มันจะกินเยอะแล้วก็คลายเศษเร็ว นี่คราวนี้ลองตัดเหล็กฉากบ้าง
เอา F12 เอ้ยไม่ใช่ F18 นะ
M18
อ่ะ F18
อ่ะลองเลย
จัดการ
ที่ลอง
มาแบบ
อย่าลืมเอาตีนผีทาบเดี๋ยวมันจะสะบัด
เหมือนกัน ทาบแล้วก็ตัดแค่นั้นเอง เอาตีนผียันก่อนโอเคตัดเลย ลดลง นี่หนากี่มิลเนี่ยพี่
หนา5 มิล
เหล็กฉาก5 มิลครับ แต่จริงผมเฉียงเข้าอย่างนี้มันจะเร็วกว่าพี่เข้ามุมไปเลย
กิน เป็นที่เลยนั่นแหละ
ใช่ถ้าเข้าแบบน่าจะเร็วกว่า
กินหน้ากว้างช้า
ถ้ากินหน้ากว้างมันจะช้า ไปเรื่อยๆพี่ อันนี้เหมาะกับหน้างาน หน้างานเลย
ลอง
โอเคประมาณนี้
อันนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยใช่ไหมเด็กๆเลย
ใช่อันนี้จริงๆไม่ใช่ปัญหาเลย <laughs> แต่แบบว่าการเข้าอาจจะต้องเมื่อ
งาน
เขาถ้าเข้าตาม
กี้เราเข้าหน้าเต็มไงมันก็เลยแบบช้า
ใช่ครับ ถ้าเข้าเหลี่ยมมุมมันจะเร็ว
แต่จริงๆผมมีอีกอันนึงมาเสนอพี่ถ้าอันนี้
เรา เข้าหน้ากว้างอะนะ
เดี๋ยวมีอีกอันนึงนี่
พันลงสายพันธุ์นี้
ลองอันนี้ดีกว่า
เออนี่ดีกว่า
อันไหน อันไหน
นี่
อันนี้ดีกว่า
ถ้าอันนั้นอ่ะ
โอ้ยท้องมันดีกว่า
เออนี่ทอกมันดีกว่า
แรงบิดมหาศาล เอา
เห็นไหม กดล็อกก่อน
เดี๋ยวจะเป็นล็อก
ลองอันนี้ไหม
เอาให้ตรงก่อนเอาอันไหนดีพี่
อันนี้แล้วเดี๋ยว
อันนั้นเหรอ
เออ
อันนู้นจะนานเลยนะพี่แล้วใบมันน่าจะไอ้นี่เลย
เอาลองดู
แต่ถ้าแบบเนี้ยผมว่านี่อันนั้นเลื่อยชักดีกว่าพี่
เนี่ยนะ
ใช่ไม่งั้นอันนี้เปลืองใบพี่
เปลืองใบเหรอ
เพราะใบมันใบที่ผมใส่มามันเป็นใบละเอียด
อ่ะไหน
เอาเลยทำเอาเลยเดี๋ยว
แป๊บก็ได้พี่
ท่อแป๊บก็ได้อ่ะท่อกลม
ว่าเปิดไม่อยากทำนะ
อ๋อไม่เอาใช่ไหม
ชาวบ้านก็ทำกันเยอะ เห็นทุกค่ายเลยเขาทำแป๊บอะ
อ๋อแป๊บง่ายไปใช่ไหม
อ๋อ
ง่ายปะ
ง่ายไป
เดี๋ยวนี้ก็ได้เลย เออได้ป่ะเออเนี่ยได้ไหม
ได้มันเป็นหน้าตรงแต่มันเป็นหน้าตรงนะพี่
หน้าตรงไหม
ยัง ก็เหล็กแหนบ
ไม่ใช่นี่เหล็กธรรมดาเหล็กไอ้ก่อสร้าง
หนาเท่าไหร่พี่10 มิล
ดีหนา10 มิล
เกินไหม
เซนพอดี
น่าจะ10 มิล
พี่เขาจัดหนักให้ตลอดเลยว่ะ
ครับ
ไม่มันต้อง heavy เลย
ลองของไปเลย
เฮฟวี่จริง
ลองของกันไปเลย
ๆอ่ะนี่ก็ประมาณนี้ครับตัวนี้ทาบให้ตรงครับพี่แล้วก็
ท่านจะลองไหม
ข้างหลังติดเลยไหม
ท่านจะลองไหม
เออให้เขาร้องให้ดู
ประมาณนี้
โอ
โอ้ที
้
<laughs>
ได้ไหมโต๊ะหนีบดีกว่าถ้างั้นอ่ะ นิ่งกว่าไอ้โต๊ะนั้นไอ้นี่ไม่นิ่ง
มันกระเด้ง
เอาโต๊ะหนีบไปเอาไอ้ขาหนีบมันหนีบ
กดหน่อย อันนี้ใช้เบอร์ 1ก็พอเหล็กหนามาก ขนาดนี้
ใช่ที่เราจับที่ไหนไม่เห็นที่ไหน มัน
อันนี้ผมโยกเพราะว่า ช่วยมันเร็วขึ้น อันนี้ตึงไปเรื่อยพี่ แล้วเดี๋ยวพี่ดูนะพอมันตัดขาดมันจะหยุดเอง
เนี่ยครับมือยังค้างอยู่
นี่ ตัดขาดแล้วหยุดเองด้วยเป็นไง
หยุดเองเลย
กดสวิตช์ตะกี้กดสวิตช์อยู่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เริ่มใหม่แล้ว
มันมีระบบ มันมีโหมดตรงนี้ก็คือ
อ่าฮะ
ปิดเปิดได้แต่ถ้าเปิดไว้ดีกว่าพอขาดปุ๊บหยุดปั๊บ
หยุดเลย safety ด้วยครับ save เราด้วย
safety แล้วก็งานเนียนเลยดูเห็นไหม
โอ้
ผิวคนละเรื่อง
เนียนกริปดีกว่าแก๊สเยอะ
ไป
<laughs> จบ
M M ทัน
<laughs> ปิดการขาย
M18 M18
โอ้โห
ล็อกไม่อยู่ล็อกไม่อยู่
จับมันจับไม่แน่น
จับไม่อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> โอเคประมาณนี้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ก็อันนี้ก็แนว2อย่างพี่อันนี้ตัดทำลายอันนี้มีข้อจำกัดนิดนึงตรงกว้างสุดได้5นิ้วหรือ125มิล
หรือถอน
ใช่อันนู้นรื้อถอนอันนี้แบบเน้นแบบ
ไอ้นี่มันเข้าซอกแซกไม่ได้
ตัด ใช่ใช่
มันตัด
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อมาได้เลยครับ 0863714473 หรือ inbox ข้อความมาได้เลยครับเรายินดีไปทดสอบให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย